หลังจากวันที่เมธาวีสารภาพรักกับเกวลิน ความสัมพันธ์ของเธอทั้งสองคนก็ดีขึ้นมาก เมธาวีคอยดูแลเกวลินเป็นอย่างดี ทั้งเรื่องงานและเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ เธอเดินไปส่งหล่อนที่อพาร์ตเมนต์ทุกวัน และถือโอกาสทำความรู้จักกับมารดาของเกวลินอย่างเป็นทางการ กนกวรรณเป็นคนที่น่าเคารพ และเป็นคนที่มีทัศนคติดีมาก เมธาวีไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเกวลินถึงได้เป็นเด็กที่น่ารักมากขนาดนี้ นั่นคงเป็นเพราะเกวลินได้รับการอบรมสั่งสอนมาเป็นอย่างดี ซึ่งมันก็ทำให้เมธาวีอดชื่นชมครอบครัวนี้ไม่ได้จริงๆ ส่วนครอบครัวของเมธาวี หลังจากที่เธอขออนุญาตเรื่องของเกวลินแล้ว มาริสาก็เอาแต่ถามหาเกวลินไม่หยุด หล่อนขยันขยอให้เมธาวีพาเกวลินไปร่วมรับประทานอาหารค่ำด้วยกันหลายต่อหลายครั้ง แต่เกวลินก็ปฏิเสธ เกวลินอ้างว่ายังไม่พร้อมที่จะทำความรู้จักกับครอบครัวของเมธาวี ซึ่งเมธาวีเองก็เข้าใจ เธอไม่ได้บังคับเกวลิน เพราะอยากให้หล่อนตอบตกลงด้วยตัวเองมากกว่า แม้ว่าเมธาวีจะรู้สึกน้อยใจอยู่บ้าง ที่ดูเหมือนว่าเกวลินจะยังไม่เปิดใจให้เธอและครอบครัวของเธอเท่าไหร่นัก แต่มันก็เป็นเพียงความรู้สึกเล็กๆเท่านั้น เพราะสุดท้ายแล้ว เมธาวีก็ยืนยันที่จะจริงจังกับผู้หญิงคนนี้ และเธอจะพยายามพิสูจน์ตัวเองให้ถึงที่สุด คุณขวัญข้าวให้ฉันเอาเอกสารมาให้คุณค่ะ เกวลินเอ่ยหลังจากที่หล่อนเปิดประตูเข้ามาในห้องทำงานของเมธาวีในช่วงบ่ายแก่ๆของวันหนึ่ง หล่อนวางมันลงบนโต๊ะทำงานของเมธาวี และเตรียมจะหมุนตัวกลับเพื่อออกไปทำงานของตัวเองต่อด้านนอก แต่เมธาวีก็รีบลุกขึ้นและเดินเร็วๆเพื่อมาดักหน้าหล่อนเอาไว้เสียก่อน ทำไมรีบออกไปจังเลย เพิ่งเข้ามายังไม่ถึงสองนาทีเลยนะ คืนฉันอยู่นานกว่านี้ คุณขวัญข้าวก็ได้ล้อฉันตายเลยสิคะ เกวลินตอบยิ้มยิ้ม เมื่อนึกถึงเหตุการณ์เมื่อหลายวันก่อน หลังจากที่ขวัญข้าวเห็นหล่อนกำลังจูบอยู่กับเมธาวีในวันนั้น ขวัญข้าวก็เอาแต่ล้อเกวลินไม่หยุด ซ้ำยังอาสาเป็นแม่สื่อแม่ชักให้อีกตั้งหาก คุณขวัญข้าวเธอก็เป็นอย่างนั้นแหละ อย่าไปสนใจเลย เธอสนใจฉันดีกว่า เมธาวีไม่พูดเปล่า แต่เธอกอดเอวเกวลินไว้หลวมๆ ซึ่งเกวลินก็ไม่ได้ขัดขืน ซ้ำยังยกมือขึ้นมาบีบแก้มเมธาวีทั้งสองข้างส่ายไปมา คุณเนี่ยนะ ฉันไม่เห็นว่าคุณจะมีอะไรน่าสนใจสักนิด มีแต่แก้มอ้วนๆ คำก็แก้มอ้วน สองคำก็แก้มอ้วน แบบนี้ต้องจัดการขั้นเด็ดขาดแล้ว จัดการอะไรของคุณคะ เธอต้องหอมแก้มฉันก่อน ไม่อย่างนั้นฉันจะกอดเธอเอาไว้อย่างนี้จนถึงเวลาเลิกงานเลย เกวลินถลึงตาใส่เมธาวีทันทีที่เธอเสนอเงื่อนไขให้ ซึ่งเมธาวีก็ไม่ได้สนใจ ซ้ำยังยักคิ้วหลิ่วตาให้อีกต่างหาก บ้าสิคุณ ฉันมีงานที่ต้องทำนะคะ ไม่เห็นเป็นอะไรเลย ฉันเป็นนายจ้างเธอ ฉันอนุญาตให้เธออู้งานได้วันหนึ่ง ตลกแล้วค่ะคุณเมธาวี อย่าเล่นเป็นเด็กๆแบบนี้สิ เธอก็อย่าใจร้ายกับฉันนักเลยเกวลิน ฉันก็แค่อยากให้เธอหอมแก้มฉันบ้าง เธอรู้ไหมว่าบางทีฉันก็น้อยใจนะ ที่เธอดูเหมือนไม่สนใจฉันเลย ฉันชวนเธอไปที่บ้าน เธอก็ไม่ไป ฉันยังดีไม่พออีกเหรอ เมธาวีพูดเสียงอ่อย เธอซบไหล่ของเกวลิน และหลับตาลง เมื่อจู่ๆเธอก็รู้สึกน้อยใจขึ้นมาที่เห็นเกวลินมีท่าทีบ่ายเบี่ยง เมธาวีก็เป็นแบบนี้ เธอเป็นลูกคนเดียว ในบางครั้งเธอก็ติดนิสัยขี้อ้อนและขี้น้อยใจไปบ้าง ซึ่งผู้หญิงที่เมธาวีเป็นแบบนี้ด้วย ก็มีแค่มารดาของเธอ และตอนนี้ก็มีเกวลินเพิ่มขึ้นอีกคนหนึ่ง คุณคิดมากเรื่องนี้เหรอคะ เกวลินถามขึ้น ก็มีบ้างนะ เวลาที่รู้สึกเหนื่อยๆ แต่ก็ไม่บ่อยนักหรอก ฉันเข้าใจว่าเราไม่ได้เป็นอะไรกัน ฉันเองก็ต้องขอโทษเธอด้วยซ้ำที่เรียกร้องอะไรมากไป เธอกลับออกไปทำงานเถอะ เมธาวีปล่อยเกวลินให้เป็นอิสระ เธอยกมือขึ้นลูบหัวเกวลินและส่งยิ้มให้หล่อนบางๆ ราวกับจะบอกว่าเธอไม่ได้โกรธ และเกวลินไม่จำเป็นต้องคิดมากเรื่องนี้ ซึ่งเกวลินเมื่อเห็นสีหน้าและการกระทำของเมธาวีแล้ว หล่อนก็อดตำหนิตัวเองในใจไม่ได้ ทั้งที่หล่อนก็รู้สึกดี และอยากแสดงออกว่าหล่อนเองก็คิดตรงกันกับเมธาวี แต่ปากของหล่อนก็แข็งเกินไป ซ้ำยังรู้สึกเขินอายอยู่มาก จนต้องแกล้งทำไปเล่นตัวไปเสียทุกครั้ง หล่อนไม่เคยคิดสักนิดว่าความไม่ชัดเจนของตัวเอง จะทำให้เมธาวีคิดมากถึงขนาดนี้ คุณเมธาวีคะ คือฉัน เกวลินเรียกเสียงแผ่ว ใบหน้าของหล่อนแดงระเรื่อ เมื่อตั้งใจว่าจะบอกความรู้สึกของตัวเองออกไปบ้าง และขอโทษกับความไม่ชัดเจนของตัวเอง แต่หล่อนก็ต้องหยุดคำพูดของตัวเองไว้แค่นั้น เมื่อขวัญข้าวเคาะประตู และขออนุญาตเข้ามาด้านใน คุณเมธาวีคะ คือ คุณโยสิตาเธอมาขอพบค่ะ ขวัญข้าวเอ่ยด้วยสีหน้าที่ดูไม่ค่อยดีนัก จนเกวลินรู้สึกแปลกใจ และหล่อนต้องแปลกใจมากขึ้นอีก เมื่อเห็นสีหน้าที่ดูเครียดขึ้นมาในทันทีของเมธาวี เกวลินไม่รู้จักผู้หญิงที่ชื่อโยสิตา หล่อนไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร แต่เท่าที่เกวลินประเมินสถานการณ์แล้ว จากที่หล่อนตั้งใจไว้ว่าจะบอกความรู้สึกของตัวเองกับเมธาวีบ้าง ก็คงจะไม่เหมาะเสียแล้ว ฉันพยายามห้ามเธอแล้วค่ะ แต่ว่าเธอก็ยืนยันที่จะพบคุณให้ได้ ขวัญข้าวอธิบายเสริม ไม่เป็นไรค่ะ ให้เธอเข้ามาได้เลย เกวลินเธอออกไปข้างนอกก่อนนะ เกวลินรับคำ หล่อนเตรียมจะเดินออกไปด้านนอก เช่นเดียวกับขวัญข้าวที่กำลังจะออกไปเชิญโยสิตาเข้ามา แต่ไม่ทันที่ทั้งสองคนจะได้ก้าวออกไป โยสิตาก็เปิดประตูพรวดเข้ามาเสียก่อน ขวัญข้าว เธอนี่ชักช้าอึดอัดจริงๆเลยนะ ฉันอยากจะเจอเมธาวีใจจะขาดอยู่แล้วไม่รู้หรือไงกัน หญิงสาวใบหน้าสวยจัด สวมชุดเดรสรัดรูปสีดำสนิทตามแฟชั่นนิยม ก้าวเข้ามาในห้อง หล่อนรวบผมตึงเป็นหางม้าไว้ด้านหลัง เผยให้เห็นต้นคองามระหง หล่อนหันไปโวยวายใส่ขวัญข้าวเสียงดัง ก่อนจะพุ่งเข้าไปกอดเมธาวี และหอมแก้มเมธาวีฟอดหนึ่ง เกวลินที่เพิ่งเห็นหล่อนเป็นครั้งแรก ยังไม่สามารถจับต้นชนปลายได้ แต่การกระทำของหล่อนเมื่อครู่นี้ ก็ทำให้เกวลินรู้สึกได้ว่า เส้นทางความรักของหล่อนนั้น คงไม่ได้สวยงามเสียแล้ว คิดถึงคุณจังเลยค่ะ ทำงานอยู่เหรอคะ เหนื่อยไหม โยสิตาพูดเสียงหวาน ทั้งที่ยังคงกอดเมธาวีไว้แน่น หล่อนปลายตามองขวัญข้าวและเกวลินแวบหนึ่ง ก่อนจะตวาดให้เธอทั้งสองคนออกไปข้างนอก มายืนกันอยู่ทำไมล่ะ ออกไปทำงานสิ เอ๊ะ เดี๋ยว หล่อนเป็นใครทำไมฉันไม่เคยเห็นหน้า วีคะ ผู้หญิงคนนี้เป็นใครกัน ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ แม่บ้านของอพาร์ตเมนต์เหรอ เกวลินเม้มปากแน่น หล่อนไม่เคยเจอใครที่ใช้สายตาและน้ำเสียงเหยียดหยามได้ถึงเพียงนี้ แต่เกวลินก็พยายามเก็บอารมณ์ไว้ ภายใต้ใบหน้าที่เรียบเฉย จนกระทั่งได้ฟังคำตอบของเมธาวี พนักงานน่ะ ออกไปก่อนนะเกวลิน คุณขวัญข้าวด้วยนะคะ เมื่อไม่มีความจำเป็นต้องอยู่ต่อ เกวลินจึงเดินออกมาด้านนอก โดยมีขวัญข้าวเดินนำหน้าออกมาก่อน เกวลินลอบถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ หล่อนนึกโกรธตัวเองที่คาดหวังว่าเมธาวีจะตอบสถานะของหล่อน ที่ไม่ใช่เพียงแค่พนักงาน เกวลินก็นึกขึ้นมาได้ว่า เป็นหล่อนเสียเองที่เอาแต่ปากหนัก และไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ ดังนั้นสถานะของหล่อนในตอนนี้ จึงเป็นเพียงพนักงานนั่นแหละถูกต้องแล้ว ขอโทษนะคะคุณเกวลิน ฉันไม่ได้ตั้งใจจะปล่อยให้คุณโยสิตาเข้าไปง่ายๆแบบนั้น ขวัญข้าวเอ่ยขอโทษกับเกวลินอย่างสุภาพ ซึ่งเกวลินก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองอะไร ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณขวัญข้าว ว่าแต่ผู้หญิงคนเมื่อกี้คือใครหรอคะ ดูเหมือนว่าเขาจะสนิทสนมกับคุณเมธาวีเลย คุณโยสิตานะคะ เธอเป็นแฟนเก่าของคุณเมธาวี ที่ทำให้คุณเขาแทบจะเสียผู้เสียคนนั่นแหละค่ะ เกวลินพยักหน้ารับรู้ หล่อนไม่ได้ถามต่อ และขอตัวทำงานที่ค้างไว้ให้เสร็จ ทั้งที่ตอนนี้ หัวใจของเกวลินนั้นปวดร้าวไปหมด หล่อนนึกโกรธตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม ที่มัวแต่ชะล่าใจ และคิดว่าเมธาวีคงอยู่กับหล่อนไปอีกแสนนาน จนลืมคิดไปเลยว่า วันหนึ่งผู้หญิงที่เมธาวีเคยรักจนหมดหัวใจ อาจจะกลับมา เหมือนกับตอนนี้ที่โยสิตากลับมาจริงๆ และเกวลินเองก็ไม่มีโอกาสแม้แต่จะได้บอกรักเมธาวีด้วยซ้ำ ทำงานอยู่เหรอคะ ให้ฉันช่วยไหม เหมือนเมื่อก่อนที่ฉันเคยช่วยคุณทำงานไงคะ ฉันยังจดจำรายละเอียดของงานได้อยู่เลยนะคะ โยสิตาเอ่ยอย่างออดอ้อน หล่อนยกแขนขึ้นคล้องคลอของเมธาวีไว้ และคลอเคลียไม่ห่าง แม้เมธาวีจะพยายามบ่ายเบี่ยง แต่ก็ไม่สำเร็จ ไม่เป็นไร ฉันทำเองได้ แต่ฉันอยากช่วยจริงๆนี่คะ ให้ฉันช่วยนะคะ พอได้แล้วโยสิตา ปล่อยฉันนะ เธอไม่มีสิทธิ์ทำอะไรแบบนี้ เมธาวีเอ่ยเสียงแข็ง เธอออกแรงจับแขนของโยสิตาออกไป และดันตัวหล่อนให้ออกห่าง วีคะ อย่าใจร้ายกับฉันสิคะ ฉันรู้ว่าเราเลิกกันไปแล้ว แต่ฉันยังรักคุณอยู่นะคะ หยุดพูดเพ้อเจ้อแล้วบอกมาตรงๆดีกว่า ว่าเธอมาที่นี่ทำไม โธ่วีคะ คุณพูดกับผู้หญิงที่คุณรักแบบนี้ได้ยังไงกัน คุณจำไม่ได้เหรอคะว่าเราสองคนเคยรักกันมากขนาดไหน โยสิตาเอ่ยเสียงอ่อนลง หล่อนพยายามจับแขนของเมธาวี แต่เมธาวีก็ปัดออก ในตอนแรก โยสิตาไม่คิดว่าเมธาวีจะเย็นชากับหล่อนถึงเพียงนี้ แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหา เมื่อหล่อนเองก็คบหาดูใจกับเมธาวีมาตั้งหลายปี หล่อนรู้ดีว่าจุดอ่อนของเมธาวีอยู่ตรงไหน ฉันไม่อยากฟัง ถ้าเธอไม่พูดมาว่ามีธุระอะไรก็ออกไปจากที่นี่ซะ เมธาวียื่นคำขาด ใจเย็นๆสิคะ ฉันก็แค่มีเรื่องสำคัญจะคุยกับคุณนะคะ คืนนี้คุณออกไปข้างนอกกับฉันหน่อยได้ไหมคะ ฉันไม่ว่าง เมธาวีปฏิเสธ แต่ว่าฉันมีเรื่องสำคัญจริงๆนะคะ ฉันสัญญาว่าถ้าคืนนี้คุณไปกับฉัน แล้วฉันจะไม่กลับมารบกวนคุณอีก ฉันรู้นะคะวี ว่าคุณทำใจกับเรื่องของเราได้แล้ว และคุณเองก็คงมีใครสักคนที่อยากเริ่มต้นใหม่ด้วย ฉันเองก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะกลับมาเพื่อขัดขวางความรักของพวกคุณ แต่ฉันมีเรื่องสำคัญที่ต้องคุยกับคุณจริงๆ ขอร้องนะคะวี ออกไปกับฉันหน่อยนะคะ โยสิตาอ้อนวอนเสียยาวเหยียด หล่อนรู้ดีว่าเมธาวีชอบคนจริงใจ หากหล่อนแสร้งแสดงความจริงใจถึงเจตนาที่หล่อนกลับมาที่นี่แล้วแล้วก็ เมธาวีไม่มีทางปฏิเสธแน่ ซึ่งโยสิตาก็คิดถูก เมธาวีไม่ใช่คนใจร้ายใจดำขนาดนั้น เฮ้ย ก็ได้ แต่ฉันขอเคลียร์งานตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน เธอรอได้ไหม เมื่อเมธาวีใจอ่อน โยสิตาก็ได้แต่กระหยิ่มยิ้มย่อง หล่อนรับปากว่าจะรอเมธาวี ก่อนจะย้ายไปนั่งที่โซฟาใกล้ๆ พลางคิดถึงแผนการที่หล่อนจะต้องจัดการในค่ำคืนนี้ เวลาเลิกงานมาถึง เกวลินเก็บของที่อยู่บนโต๊ะทำงานของตัวเองอย่างไม่รีบร้อน เพราะหล่อนรู้ดีว่าเมธาวีและโยสิตายังไม่ออกมาจากห้องทำงาน ในสมองของเกวลินตอนนี้ เริ่มคิดไปร้อยแปด เมื่อเห็นว่าทั้งคู่อยู่ด้วยกันนานเกินไป ซึ่งเกวลินก็อดคิดไม่ได้ว่า เมธาวีและผู้หญิงคนนั้น อาจทำอะไรต่อมิอะไรในห้องนั้น เหมือนกับที่เมธาวีเคยเกือบจะทำกับหล่อนก็ได้ ฉันขอตัวกลับก่อนนะคะคุณเกวลิน พอดีว่าฉันต้องไปทำธุระต่อนิดหน่อย ถ้าคุณเมธาวีถามหา ก็รบกวนบอกเธอให้หน่อยนะคะ ขวัญข้าวหยิบกระเป๋าและลุกขึ้นเตรียมจะออกไป แต่ก็ไม่ลืมบอกลาเกวลิน ได้ค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะคุณขวัญข้าว ขอบคุณมากนะคะ เกวลินมองนาฬิกาฝาผนัง ที่ตอนนี้เวลาเลิกงานได้ล่วงเลยมาเกือบยี่สิบนาทีแล้ว แต่เมธาวีก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะออกมาจากห้องทำงาน หล่อนคิดว่าจะกลับก่อน แต่ก็คงจะน่าเกลียดเกินไปเมื่อเจ้านายยังไม่กลับ หล่อนก็คงต้องรอดูเผื่อว่าเมธาวีอาจต้องการให้หล่อนรับใช้อะไรอีก จึงจำต้องนั่งรออยู่อย่างนั้น แม้ว่าใจจริงแล้ว เกวลินไม่อยากรอเห็นเมธาวีและผู้หญิงคนนั้นเลยสักนิด เวลาล่วงเลยไปอีกสักพัก เมธาวีก็ก้าวออกมาจากห้องทำงาน โดยมีโยสิตากอดแขนไว้ไม่ห่าง เมธาวีหันมองมาทางเกวลินครู่หนึ่ง ก่อนจะพากันเดินออกไป เธอไม่ได้พูดอะไรกับเกวลิน ไม่แม้แต่จะส่งยิ้มให้เกวลินเสียด้วยซ้ำ ซึ่งมันทำให้เกวลินไม่สามารถเก็บซ่อนความเสียใจไว้ได้อีก หยดน้ำตาไหลลงมาเป็นทาง และเกวลินไม่ได้เช็ดมันออก สมองของหล่อนมีแต่เรื่องของเมธาวีวนเวียนอยู่ในหัว และหล่อนไม่สามารถที่จะควบคุมความคิดเหล่านั้นได้เลย เหตุการณ์ในวันนี้ทำให้เกวลินรู้สึกกลัวขึ้นมา ชีวิตของเกวลินมีเพียงแค่หล่อนและมารดาสองคนเท่านั้น จนกระทั่งเมธาวีผ่านเข้ามา เกวลินคิดว่าเมธาวีเป็นอีกคน ที่เปรียบเสมือนเป็นที่พึ่งให้หล่อนได้ยึดเหนี่ยวเอาไว้ เหมือนเกวลินลอยคออยู่กลางมหาสมุทร ต่อสู้กับคลื่นลมและพายุ เมื่อเมธาวีขับเรือผ่านมา หล่อนก็มัวแต่เล่นตัว และไม่คิดที่จะขึ้นเรือไปพร้อมกับเมธาวี จนกระทั่งถึงวันที่เมธาวีต้องขับเรือไปรับใครคนอื่นแทน มันก็สมควรแล้วที่เกวลินจะต้องโดดเดี่ยวท่ามกลางคลื่นลมและพายุแบบนั้นต่อไป เสียงเพลงดังคลอเคล้าไปกับเสียงพูดคุยของแขกที่เลือกมาผ่อนคลายในร้านอาหารแห่งหนึ่ง เมธาวีมองหญิงสาวที่ได้ชื่อว่าเป็นอดีตคนรักของเธอ กำลังรินน้ำสีเหลืองอำพัน ลงในแก้วทรงสูงอย่างบรรจง และส่งให้เธอแก้วหนึ่ง โยสิตาเชิญชวนให้เมธาวีได้ริมลองรสชาติของสุรา ที่หล่อนอ้างว่าเป็นสุราชั้นดีจากต่างประเทศ แต่เมธาวีก็ไม่คิดแตะมันตามคำเชิญนั้น ลองหน่อยสิคะวี นิดนึงก็ยังดี นี่เป็นเหล้าชั้นดีเลยนะคะ ฉันมั่นใจว่าคุณจะต้องติดใจแน่นอน ไม่ล่ะ เธอมีอะไรก็รีบๆพูดมา ฉันอยากจะกลับไปพักผ่อน เมธาวีตัดบท จะรีบไปไหนล่ะคะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดนี่นา คืนนี้คุณอยู่กับฉันเถอะนะคะ ฉันคิดถึงคุณ เมธาวีเงียบไป เธอมองโยสิตาที่กำลังยกแก้วเหล้าขึ้นดื่ม หล่อนส่งยิ้มให้เมธาวีเป็นระยะ เช่นเดียวกับมือหนึ่งของโยสิตา ที่ลูบไล้หลังมือของเมธาวีไปมา ทุกอย่างเหมือนวนกลับไปที่จุดเริ่มต้น ช่วงเวลาที่เมธาวีเคยมีความสุขในชีวิต เริ่มฉายวนกลับมาให้ได้หวนคิดถึงอีกครั้ง เมธาวีเข้ามาทำงานที่อพาร์ตเมนต์ของครอบครัว ทันทีที่เธอเรียนจบ เธอเป็นเพียงเด็กสาวที่อายุยี่สิบต้นๆ แต่ต้องแบกรับภาระหน้าที่อันหนักอึ้ง เมธาวีรู้สึกเครียดจากการงาน เธอไม่สามารถระบายให้ใครฟังได้ จนกระทั่งได้พบกับโยสิตา โยสิตาเป็นพนักงานในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ในตอนนั้นหล่อนพักอาศัยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ของเมธาวี และทั้งคู่ก็ได้เจอกัน ความสัมพันธ์ของเธอทั้งสองคนก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว โยสิตาเป็นผู้หญิงที่สวย และนิสัยก็ยังน่ารักมากอีกด้วย หล่อนคอยดูแลเมธาวี และรับฟังทุกเรื่องราวของเมธาวีเสมอ จนเมธาวีรักหล่อนหมดทั้งหัวใจ เมธาวีวางแผนในอนาคตร่วมกับหล่อน เธอซื้อคอนโดให้โยสิตาแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับสำนักงานที่โยสิตาทำงานอยู่ เพื่อที่หล่อนจะได้สะดวกสบายที่สุด จนกระทั่งโยสิตาอยากมีกิจการเป็นของตัวเอง และหล่อนวางแผนที่จะเปิดร้านอาหารสักแห่งหนึ่ง เมธาวีก็ไม่ได้ขัดอีก ซ้ำยังให้ความช่วยเหลือเรื่องเงินทุน จนโยสิตาสามารถเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเองได้สำเร็จ เส้นทางความรักในครั้งนั้น สดใส และเมธาวีก็มั่นใจในความรักครั้งนั้นมาก เธอทุ่มให้กับโยสิตาหมดทั้งตัวและหัวใจ จนกระทั่งเมธาวีได้รู้ความจริงว่า โยสิตาไม่ได้จริงใจกับเธอ แต่หล่อนเข้ามาเพื่อเงินเท่านั้น พอได้แล้ว เธอเมาแล้วนะ เมธาวีปรามโยสิตา ที่ในตอนนี้กระดกเหล้าเข้าปากไม่หยุด จนใบหน้าของหล่อนเริ่มแดงก่ำด้วยฤทธิ์แอลกอฮอล์ อย่าห้ามฉันเลยค่ะ ปล่อยให้ฉันได้มีความสุขเถอะ วีรู้ไหมคะ ว่าฉันดีใจแค่ไหนที่เรามีโอกาสได้มาดื่มด้วยกันแบบนี้อีก เธอจะพูดเรื่องเก่าให้มันได้อะไรขึ้นมาอีก ฉันรักคุณค่ะ ฉันขอโทษที่ฉันเคยทำตัวไม่ดี ฉันโง่เองที่ไม่รู้ว่าใครรักฉันจริงๆ วีคะ เรากลับมารักกันเหมือนเดิมได้ไหม เมธาวีเงียบไป เธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าวันหนึ่ง โยสิตาจะเดินกลับมา และขอรื้อฟื้นความสัมพันธ์อีกครั้ง ระยะเวลาที่เราเลิกกันไป ไม่มีวันไหนที่ฉันจะมีความสุขเลย ฉันโทษตัวเองทุกวันที่ทำตัวไม่ดีกับคุณ ฉันขอโทษนะคะวี พอเถอะ เธอเมาจนพูดไม่รู้เรื่องแล้ว ฉันจะไปส่งเธอที่คอนโดแล้วกัน เมื่อเมธาวีว่าอย่างนั้น โยสิตาก็ไม่ได้ขัด หล่อนยอมให้เมธาวีไปส่งที่คอนโด และอ้อนวอนให้เมธาวีพาหล่อนไปส่งที่ห้อง เพราะหล่อนรู้สึกเวียนหัวมาก แต่ความจริงแล้ว โยสิตาไม่ได้เมาเสียจนไม่มีสติขนาดนั้น หล่อนคอแข็งจะตายไป แต่ที่หล่อนเป็นอย่างนี้ หล่อนก็แค่เรียกร้องความสงสารจากเมธาวีก็เท่านั้น และดูเหมือนว่ามันจะสำเร็จเสียด้วย อยู่ด้วยกันก่อนนะคะวี ฉันไม่อยากให้คุณกลับเลย โยสิตาหมุนตัวกลับมากอดเมธาวี หลังจากที่หล่อนคะยั้นคะยอให้เมธาวีเข้าห้องมากับหล่อนได้สำเร็จ โยสิตาใช้มือหนึ่งโอบรอบคอเมธาวีเอาไว้ เรื่องของเรามันจบไปแล้ว เมธาวีเอ่ย แต่เราทำให้มันเริ่มใหม่ได้นี่คะ เมื่อโยสิตายืนยันอย่างนั้น เมธาวีก็ไม่ได้พูดอะไรอีก เธอมองตามมือของโยสิตา คุณก็รู้ว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนที่จะทำให้คุณมีความสุขได้เท่าฉัน และตอนนี้ฉันก็อยู่ตรงหน้าคุณแล้ว คุณจะปล่อยฉันให้หลุดมือไปจริงๆหรอคะ